ผิดน้องผิดน้ำโชคผิด โชคเอ้ย ผิดลูก โชค ผิดน้องผิด น้อง ผิดครับ ผิดทาง
อันเนี่ยอันไหนเลย
อืม กระดองเป็นรอยหมดกระดองมีตังอ่ะรอยนำโชคขึ้น
กดได้กดได้เออนั่นแหละอ่านะ กดได้กดได้ กดได้ ยิ้มมันวันยิ้มมันวัน อ่ายิ้มมันวัน ยิ้มมันวันยิ้มมันวัน อ่า รุ่นเข้าไป ยิ้มวันวันยิ้มวันวันเอ้ยคนมีความสุขอับเปียเข้าไป ยิ้มวันวันยิ้มวันวัน รุ่นรุ่น รุ่น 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 อ่ะผลงานดีวันนี้ผลงานดี วัดไว้ เออ เอา เอา กดไว้ก่อนกดไว้ก่อน กดไว้ เออเอา กดไว้จับกดไว้จับ กดไว้ เออ กดไว้ก่อนกดไว้ กดไว้จับ อย่านี่ ขึ้นมาดันมา ดันมา เออว่างไป ต่อไว้ต่อไว้ ต่อต่อต่อ กดไว้ขึ้นมากดไว้ เก่งจริงแหละ
ลูกพ่อ
เออ เบาเกยที่ ใช่ไหม
ฮ่าฮ่าลงเอง
โอเค
ลงเอง ฮิฮิว ลงโอ้
<laughs> มันแดงเลย มันแดงเลยเห็น
หมดแรงเลย หงายเลยเฮ้ยพอมีตังยอมแล้วก็ตัวเองเหนื่อยเอง พอรอจริงลูกบ้าวแม่นี่
ไปจะนำมานี่วะ